แม่จะไปอยู่กรุงเทพกับพวกแกนี่แหละ
บ้านก็บ้านเมียฉัน จะให้คนนอกไปอยู่ได้ยังไงอ่ะฉันต้องถามเมียฉันก่อน
แม่จะมาอยู่กับฉันได้ยังไงฉันน่ะทำงานทุกวันตื่นก็เช้ากลับก็ดึกไม่มีเวลาดูแลแม่หรอก
แม่จะอยู่บ้านฉันไม่ได้ ฉันอยู่กับผัวฉันสองคน ถ้าแม่ไปอยู่บ้านกับฉันอะแล้วฉันกับผัวฉันจะสวีทกันได้ยังไงอะพี่ โอ๊ยไม่เอาหรอก ได้จ้ะแม่ นั่งก่อนแม่
แม่นั่ง นะแม่นะ
โอ้ยเหนื่อย
เสร็จสักทีแล้วงานศพพ่อ ฉันเนี่ยหยุดงานตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
จริงด้วย นี่ฉันก็ทิ้งผัวฉันมาตั้งหลายวัน ไม่รู้ว่ากลับบ้านไปผัวฉันมันจะไปมีเมียน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ฝ้ายแกนี่นะเหมือนเดิมเลยเอะอะอะไรก็ห่วงแต่ผัวพ่อตายทั้งคนไม่ห่วงบ้างหรอไง
นี่พี่ทำไมพูดอย่างนั้น พ่อตายก็คือตายไปแล้ว คนตายเขาไม่ได้รับรู้อะไรด้วย เราจะไปห่วงเขาทำไม เราต้องห่วงคนเป็นสิพี่ เราอยู่กับคนเป็นเราไม่ได้อยู่กับคนตายเข้าใจปะ
ใช่แหละพี่ตวงที่น้องพูดถูก มันก็ถูกแล้วนะ พี่อ่ะ ไม่มีอะไรต้องห่วงเลย พี่ก็อยู่เป็นเพื่อนแม่สักพักเถอะแล้วค่อยกลับกรุงเทพ
อืม
เอ้า ได้ไงอ่ะฉันก็มีหน้าที่การงานทำเหมือนกันนะ อ๋อแกนั่นแหละที่ไม่ได้ทำอะไรเมียก็รวยจะตายก็ไม่อยู่กับแม่สิ
เออ
บ้าพี่ตวง ฉันงานออกจะเยอะแยะเลยเนี่ยไม่ว่างด้วย และอีกอย่างอ่ะอยู่ต่างจังหวัดแบบเนี้ยร้อนจะตายฉันไม่อยู่หรอกห้องแม่ก็ไม่มีแอร์ แกแหละฝ้าย อยู่เป็นเพื่อนแม่เลย
โอ๊ยไม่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 ฉันไม่อยู่ ฉันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะฉันจะกลับบ้านไปหาผัวฉันฉันไม่อยู่หรอก
แกนั่นแหละติดผัวไม่รู้เรื่องอยู่กับแม่ซะ
ไม่พี่ตวงเลยไปอยู่
แกแหละยายฝ้ายแก
คนหนึ่ง
ไอ้แก
ยังไม่เลย
ไม่ทำแม่
ไอ้ตวงเลยไปอยู่
พี่ตวง
อ๋อแกนั่นแหละ
ฝ้าย
อย่าเถียงกัน แม่มานั่งคิดแล้วว่าพ่อก็ตายไปแล้วแม่อยู่คนเดียวมันเหงาไม่มีคนคุยด้วย แม่จะไปอยู่กรุงเทพกับพวกแกนี่แหละ
แม่ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นน่ะ แม่ก็ไปอยู่กับพี่ตวงสิเพราะว่าพี่ตวงอ่ะเขาอยู่คนเดียวเขาจะได้ไม่เหงานะพี่เนาะให้แม่ไปอยู่ด้วยเนาะเออ
ใช่แม่ใช่อยู่กับพี่ตวง
แม่จะมาอยู่กับฉันได้ยังไงฉันน่ะทำงานทุกวันตื่นก็เช้ากลับก็ดึกไม่มีเวลาดูแลแม่หรอกแล้วแม่จะกินข้าวกินปลาไปไหนยังไงล่ะใครจะมานั่งคอยดูแลแม่ไม่มีเวลาหรอก ออฟแกนั่นแหละวันวันแกไม่ได้ทำอะไรเลยเมียแกก็รวยตังค์ก็เยอะดูแลแม่ได้สบายอยู่แล้วแกนั่นแหละออฟเอาแม่ไปอยู่ด้วยเลย
เออเอาแม่ไปอยู่ด้วยนะ
เออจะบ้าเหรอฉันจะรวยที่ไหนเงินเมียฉันทั้งนั้นและอีกอย่างอ่ะบ้านก็บ้านเมียฉัน จะให้คนนอกมาอยู่ได้ยังไงอ่ะฉันต้องถามเมียฉันก่อนเอางี้ดีกว่า ให้แม่ไปอยู่บ้านป้ายรอแล้วกันเดี๋ยวฉันถามเมียฉันก่อน
เออ
โอ๊ย
บ้านแกก็ได้นะฝ้าย
ไม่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  แม่จะอยู่บ้านฉันไม่ได้ฉันอยู่กับผัวฉันสองคนถ้าแม่ไปอยู่บ้านกับฉันอะแล้วฉันกับผัวฉันจะสวีทกันได้ยังไงอะพี่โอ๊ยไม่เอาหรอกฉันไม่มีเวลาสวีทกันไม่อยากมาดูแลแม่
นี่ แกนั่นแหละดูแลแม่ได้ดีที่สุดแล้ว
ไม่ไม่
ใช่
อ๋อแกเอาไปสิ
เออแกก็ได้เมียแกก็มีตังค์มากมายดูแลหรอก
โอ้ ใช่เอา
นี่รวยที่ไหนนะด้วย
ไม่ได้หรอกเออ
แม่ไม่เป็นไร
อยู่เถียงกันอยู่เถียงกัน แม่มาคิดดูแล้วแม่จะอยู่คนเดียวที่บ้านหลังเก่าๆนี่แหละเมื่อไม่มีใครเอาแม่ไปอยู่ด้วย กลับกันไปได้แล้ว เดี๋ยวแม่กลับบ้านเองไป
เออ แม่ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เออนอกจาก บ้านเก่าๆที่แม่พูดแล้วอะ พ่อเขาอะทิ้งสมบัติอะไรให้มั่งไหมอะ แบบพวก ที่พวกทางอะไรอย่างเงี้ยแม่เผื่อว่าจะขายได้ตังค์ไงตอนเนี้ยฉันเองก็เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่นะแม่นะเผื่อว่ามีที่มีอะไรอย่างเงี้ยจะได้ขายเอาตังค์มาให้ฉันไง
อะไรพี่ตวงไม่ได้ฉันก็ต้องได้นะ ถึงฉันจะไม่เดือดร้อนอ่ะ เงินส่วนนั้นอ่ะฉันก็สมควรที่จะได้
เออจริงด้วยก็ต้องแบ่งเท่าๆกันอะแบ่งให้ฝ้ายด้วยนะแม่
ใช่แม่
เนี่ย
นะแม่นะ
คือฉันเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินจริงๆแม่ฉันจำเป็นต้องใช้นะ
แบ่งให้ฝ้ายด้วยนะแม่นะ
เออ
ฉันต้องได้
มันไม่เหลืออะไรแล้ว นอกจากบ้านหลังเก่าๆหลังเดียวเท่านั้นตอนพ่อแกไม่สบายนะพวกแกก็ไม่เคยมาดูแลเงินสักบาทแกไม่เคยมาส่งเสียเลยแม่ก็ต้องขายที่ขายทางเพื่อเอาเงินมารักษาพ่อแก แล้วเงินเดี๋ยวนี้ก็หมดแล้วเหลือนิดหน่อยแม่ก็ต้องเอาไว้ใช้ส่วนตัวนะลูกนะ
เสียเวลาอยู่นี่ตั้งหลายวันอะไม่เห็นได้อะไรเลย ฉันกลับก่อนดีกว่าแม่แม่ดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกันนะ ไปละ
เอา
เอาพี่ตวง
พี่ตวงอะไรวะ เอาถ้าอย่างนั้น แม่ฉันก็ไปก่อนนะเพราะว่าผัวฉันน่าจะรออยู่อ่ะเดี๋ยววันหลังฉันมาหานะอ๋อฝากส่งแม่ด้วยนะเออไปก่อนละ
เฮ้ย นี่ยายฝ้าย อะไรวะเนี่ย
ออฟ กลับไปเถอะลูกไป เดี๋ยวแม่กลับเอง แม่ไปได้ ไป ไปซะ
โอ้ก็ได้แม่เดี๋ยวถ้ากลับช้ากว่านี้ เดี๋ยวออฟว่ารถมันจะติดอะแม่งั้นเดี๋ยว ออฟขอตัวกลับก่อนนะครับแม่ สวัสดีครับแม่
อ้าวป้าคะ ทำไมมาอยู่คนเดียวล่ะคะลูกๆหายไปไหนหมด
เขากลับบ้านไปหมดแล้วล่ะหนู
ทำไมรีบกลับล่ะคะแล้วไหนบอกว่าเสร็จงานจะไปอยู่กับลูกด้วย แล้วไม่ได้ไปแล้วเหรอคะ
ลูกแต่ละคนน่ะเขาไม่อยากให้ป้าไปอยู่ด้วยหรอกต่างคนต่างมีเรื่องราวของตัวเอง ป้าจะไม่รู้จะทำยังไง
แล้วอย่างนี้ใครจะดูแลป้าล่ะคะ ป้าคงเหงาแย่เลย คุณลุงก็เสียไปแล้วด้วย
ไม่เป็นไรหรอก ป้าอยู่คนเดียวได้ อีกไม่นาน ป้า คงตามไปอยู่กับลุงแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรนะคะป้าอย่างน้อยป้าก็ยังมีหนูอยู่ เดี๋ยวว่างๆหนูจะมาคุยเป็นเพื่อนป้าดีไหมคะป้าจะได้ไม่เหงา
ขอบใจหนูมากนะ ป้าขอตัวก่อน ป้ากลับบ้านก่อนละ
น่าสงสารแกจริงๆเลยอะ ลูกเต้าก็มีตั้งหลายคนไม่มีใครสนใจเลย ป้าคะ ป้าดูสิคะวันนี้หนูมีกับข้าวของชอบป้ามาด้วยค่ะ
ขอบใจมากนะวันหลังหนูไม่ต้องทำมาหรอกป้าอยู่คนเดียวป้าซื้อเองกินได้ เกรงใจหนูเปล่าๆนะลูกนะ
ไม่ได้ลำบากอะไรเลยค่ะป้าคะ ยังไงหนูก็ต้องทำกับข้าวอยู่แล้วทำเพิ่มอีกนิดหน่อยเองค่ะ
หนูดีกับป้าเหลือเกินป้าขอบใจมากทั้งที่หนูไม่ใช่ลูกแท้ๆของป้าเลย ลูกแท้ๆของป้านะยังไม่เคยมาดูแลป้าเลย ป้าโทรไปก็บอกว่าไม่ว่างมีธุระเดี๋ยวจะมาหาก็เงียบหายไป ตั้งแต่ลุงตายนะเป็นปีก็ยังไม่เคยมาหาป้าสักคนเลย อย่างว่าแหละเราแก่ตัวลงไป เขาไม่มีลูกหลานอยากจะมาดูแล เป็นภาระของเขาเปล่า
ป้าคะหนูว่าป้าอย่าเพิ่งคิดมากเลยนะคะ ลูกๆป้าค่ะเขาก็รักป้าทุกคนแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะ ไม่มีเวลาว่างเดี๋ยวพอเขาว่างเขาคงมาหาป้าเองละค่ะ วันนี้เดี๋ยวหนูว่าคุณป้าทานข้าวก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวหนูทานเป็นเพื่อนค่ะ
ขอบใจมากนะ ลูกจ๋ามาหาแม่หน่อย แม่มีเรื่องสำคัญจะบอก มาเร็วๆนะ
แม่จ๋า หนูดีใจจังเลยนะจ๊ะที่แม่ถูกหวยอะหนูอะคิดถึงแม่มากแล้วหนูก็รักแม่ด้วยนะ
ผมก็รักแม่นะครับ
แม่ ถ้าแม่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนไปอยู่กับหนูก็ได้นะตอนนี้หนูแบบอุ๊ยจัดเวลาได้มีเวลาดูแลแม่เต็มที่เลยแม่จะได้ไม่เหงาไงอยู่ด้วยกันสองคนก็ได้นะแม่นะ
พี่ตวง ไหนพี่บอกว่าพี่ต้องทำงานตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับมาก็ดึกเลย แม่จ๋าแม่ไปอยู่กับฝ้ายดีกว่านะ เพราะว่าพี่ตวงเขาไม่มีเวลาดูแลแม่หรอกฝ้ายอ่ะอยู่คนเดียวพอแฟนฝ้ายไปทำงานอ่ะฝ้ายก็เหงาแล้วเดี๋ยวฝ้ายดูแลแม่เองนะจ๊ะแม่
แม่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 ถ้าแม่ไม่อยากไปอยู่กับสองคนเนี่ยแม่มาอยู่กับออฟก็ได้นะครับจะได้มาเล่นกับหลานหลานเป็นเพื่อนหลานได้ไง
โอ้ยแม่ขอบคุณลูกมากเลยที่ทุกคนรักแม่อยากให้แม่ไปอยู่ด้วยแต่แม่อยากจะบอกว่า แม่อยากจะไปอยู่ กับ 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 <laughs> อ้าวหนูมาพอดีมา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 
อ๋อขอโทษนะคะไม่รู้ว่าวันนี้ลูกๆคุณป้าจะมาพอดีหนูทำกับข้าวมาฝากอะค่ะงั้นหนูขอตัวนะคะคุณป้า
อ๋อไม่ไม่ไม่นั่งเลยนั่งเลยมานั่งเลยโอ้ยดีใจมากเลยที่หนูมานะเออป้าอยากจะให้หนูมาเป็นพยานเรื่องลูกๆนี่แหละจ้ะ
เออนั่งก่อนเลยครับพอดีว่าแม่เขาอะอยากจะให้คุณมาเป็นพยานในการแบ่งเงินครั้งนี้ครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฟังนะลูกๆทุกคน แม่อยากจะบอกว่า แม่จะไม่อยู่กับใครทั้งนั้นเพราะไม่อยากเป็นภาระให้ใคร
อ้าวแล้ว ถ้าอย่างนั้นแม่จะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
อ๋อแม่จะไปอยู่บ้านพักคนชราที่นั่นน่ะมีเพื่อนเยอะแยะแล้วก็มีคนดูแลแม่จะได้ไม่เหงาไงล่ะจ๊ะ
อื
แม
ม
่
เออ แต่ถ้าแม่ต้องการอย่างนั้นน่ะก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็มีคนดูแลแม่แล้วก็เอาที่แม่สบายใจนะคะ อืมแล้วแม่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวลูกๆทุกคนเนี่ยจะไปเยี่ยมแม่บ่อย
ใช่ครับแม่พวกเราจะไปเยี่ยมบ่อยๆนะครับแม่ เออแม่ว่าแต่แล้วเรื่องเงินนะครับเราจะ แบ่งกันยังไงอะครับ
ๆอืม ใช่เลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นน่ะแม่คิดไว้แล้ว ส่วนที่หนึ่ง แม่จะแบ่งไปทำบุญ ส่วนที่สอง แม่จะเก็บไว้ใช้ส่วนตัวของแม่ ส่วนที่สาม แม่จะยกให้หนูต้อมทั้งหมดเลย
เดี๋ยวนะแม่ นี่มันอะไรกันน่ะ นี่มันเป็นใครแล้ว แม่จะเอาเงินให้มันทำไมอ่ะแล้วเราสามคนนะแม่
ใช่ใช่แม่จริงด้วยแม่
จริงด้วยแม่อีนี่มันเป็นแค่คนข้างบ้านอะแม่จะไปแบ่งเงินให้มันทำไมต้องแบ่งให้พวกเราสิพวกเราเป็นลูกนะแม่เราเป็นลูกแม่ต้องเอาเงินให้พวกเราแม่
ใช่แม่ แม่
ใช่เอาเงินให้พวกเราสิแม่ฉันต้องสมควรได้
แม่
หยุด ก็เพราะว่าเขาไม่ใช่ลูกแม่สิเขาแค่คนข้างบ้านเท่านั้นแต่เขาดูแลแม่ตลอดผิดจากพวกแก ไม่เคยดูแลแม่เลยไม่เคยมาหาตั้งแต่พ่อตายไม่เคยเห็นหัวสักคนหนึ่งพูดแล้วเจ็บใจจริงๆที่มาวันนี้เรียกมาวันนี้จะบอกแค่นี้แหละ แล้วแม่จะไปอยู่บ้านพักคนชราแต่บ้านหลังเก่าอ่ะก็ยังอยู่อย่างเดิมใครไม่มีที่อยู่มาอยู่ได้แม่ไม่ว่าไปหนูต้องไปกัน ไปกัน
แม่เดี๋ยวดิแม่
แม่
แม่ครับ
แม่จะไปไหนอะแม่
นี่
เออ
แม่ไปอยู่กับหนูไงหนูมีเวลาดูแลแม่เลยนี่แกแหละต้องเติบโตเห็นไหม อะไรก็ผัวจะเอาแม่ไปก็
แม่ทำไมไม่เอาแม่ไปอยู่ด้วยถ้าแกแม่อยู่บ้านตั้งแต่แรกแม่ก็
แกเลยเอาหรอกแกเลยเอาไม่มีอะไรครับเงินก็เยอะทำไมแม่ไปอยู่
หยุดเพราะแกสองคนนั่นแหละไม่ยอมให้แม่อยู่ด้วยตั้งแต่แรกอ่ะไม่งั้นอ่ะเราก็รวยไปตั้งนานแล้ว
แกนั่นแหละจะมาโทษฉันได้ยังไง
ไม่ต้องเลยแกนั่นแหละบ้านพี่ด้วยพี่ตวง เห็นไหมแม่ไปแกแหละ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 
ไม่เอาเลย
<laughs>